ทุกคนเชื่อไหมคะ นิสัยจะเปลี่ยนไปตามสิ่งของที่สัมผัสเสมอค่ะ เราควรใส่ใจกับปากกาที่ใช้ด้วยเหตุผลที่ง่ายนิดเดียว งานที่เราต้องใช้สมองก็จำเป็นต้องเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งพอสมควรนะคะ ขณะที่เส้นประสาทปลายนิ้วของคนเรา มีความละเอียดในระดับเดียวกับกล้องจุลทรรศน์เลยค่ะ ถ้าพูดแบบนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมคะ เราจะลองเปรียบเทียบกับลายไม้ดู แม้ว่าจะเป็นลายไม้ที่เหมือนกัน แต่เมื่อพอเราได้สัมผัสเราจะรู้ทันทีว่าไม้แต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกัน เหมือนกับประสาทสัมผัสของคนเราที่ไวมากจนน่าตกใจ เมื่อปลายนิ้วมีประสาทสัมผัสที่ไวขนาดนั้น ก็แสดงว่าเรารับรู้ข้อมูลมากมายได้จากปลายนิ้วค่ะ ปากกาที่สัมผัสกับปลายนิ้วโดยตรงก็เลยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราได้สัมผัสกับสิ่งของแบบไหน หรือเราได้สัมผัสในลักษณะใด ยิ่งมีอิทธิพลต่อนิสัยของคนเราอย่างมากค่ะ ยิ่งเปลี่ยนสิ่งของที่ใช้บ่อยเท่าไหร่ ก็ยิ่งเกิดความเปลี่ยนแปลงกับตัวเรามากเท่านั้นนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ถ้าหากเป็นโปรแกรมเมอร์ก็อาจจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดค่ะ นักขายก็อาจจะเปลี่ยนกล่องใส่นามบัตร คนที่สนใจแฟชั่นกับเครื่องสำอางเนี่ยก็อาจจะลองเปลี่ยนกระจกดู หรือถ้ามองว่าทุกคนต้องนอนวันละครั้ง คุณก็อาจจะเปลี่ยนเครื่องนอน หรือว่าลองเปลี่ยนจากสมาร์ทโฟนที่ใครๆก็ใช้ มาเป็นรุ่นที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกตอนสัมผัส หรือว่าตอนใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้น่าจะส่งผลต่อการทำงานของสมองได้มากเลยค่ะ และถ้าเราอยากเปลี่ยนของที่เราใช้บ่อย แล้วเราจะเปลี่ยนอะไรดีล่ะ คนเราจะเปลี่ยนไปเมื่อลดข้าวของลงค่ะ สิ่งที่สำคัญพอๆกับการเปลี่ยนแปลงของที่เราใช้อยู่ปัจจุบันให้เป็นอย่างอื่นเนี่ย คือการลดปริมาณลง ตัวนี้หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงประเภทหรือว่าปริมาณของที่เราใช้ค่ะ มนุษย์ไม่ได้เก่งรอบด้านหรือว่าไม่ได้มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่มากมาย โดยรวมแล้วก็คือไม่ได้มีค่านิยมที่หลากหลายอะไรมากนักนะคะ ยิ่งข้าวของเราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความสับสนให้ตัวเราเองเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีปากกาหมึกซึมที่ใช้เป็นประจำแค่ด้ามเดียว เราลองจินตนาการตามดูนะคะว่าถ้ามีปากกาหมึกซึมที่ชอบเหมือนกันอีกด้ามหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวตอนอ่านหนังสือว่าจะจดบันทึกไปด้วยสักหน่อย แต่จะใช้ปากกาด้ามไหนดีนะ อ่ะเนี่ยก็เกิดเป็นความลังเลขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ วันนี้จะใส่เสื้อตัวไหนดี ใส่รองเท้าคู่ไหนถึงจะเหมาะนะ ก็อาจจะเกิดอาการลังเลแบบนี้เป็นประจำใช่ไหมคะ ยิ่งเรามีตัวเลือกมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเสียเวลาเลือกเท่านั้นค่ะ ยิ่งลังเล มนุษย์ยิ่งเริ่มลงมือทำไม่ได้สักทีค่ะ มาถึงตรงนี้เนื้อหาจะเข้าประเด็นหลักอีกครั้งหนึ่งเลยว่า เราต้องลดสิ่งที่ทำให้ลังเลหรือว่าเราคิดมาก นั่นก็คือ ถ้าหากอยากเริ่มลงมือให้ลดข้าวของลงค่ะ การที่สตีฟ จ็อบส์ใส่เสื้อคอเต่าของอิเซมิยาเกะกับกางเกงยีนเสมอ ก็อาจจะเป็นเหตุผลเดียวกันนะคะ บ้านของสตีฟ จ็อบส์มีเสื้อคอเต่าที่เหมือนๆกันหลายสิบตัวเลย สตีฟ จ็อบส์ก็เลยเริ่มวันใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาลังเลหรือว่าเสียเวลาแต่งตัวเลยว่าวันนี้จะใส่อะไรดี การจัดการและการเลือกสิ่งของจากตัวเลือกมหาศาลขนาดนั้นนะทำให้มนุษย์สิ้นเปลืองแรงแล้วก็เวลามากๆเลย ไม่ว่าใครก็คงมีสิ่งของที่คิดว่าสักวันเราคงได้ใช้กองอยู่ในห้องเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าแค่วางอย่างเดียว คุณอาจจะคิดว่าเกะกะและก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหม แต่ว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ เวลาที่เราคิดว่าสักวันค่อยใช้เนี่ย เราก็จะนึกถึงโอกาสว่าคงได้ใช้ไว้ตลอด จนสมองใช้พลังงานไปมากกับการมัวคิดอยู่ตลอดว่าจะใช้หรือว่าไม่ได้ใช้และจะใช้เมื่อไหร่ค่ะ เราลองหาทางทิ้งสิ่งของที่เราแค่รู้สึกว่าสักวันคงได้ใช้ดูนะคะ หรือไม่เราก็ลองให้คนอื่น เพื่อลดตัวเลือกและก็ช่วยให้เราเริ่มลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีกว่า หากเราเลือกที่จะสะสม เราก็ต้องเลือกประเภทของที่เราจะสะสมค่ะ คนที่มีของในห้องมากแถมยังวางเรี่ยราดเนี่ยคงเรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่เลวร้ายที่สุดเลยค่ะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะไม่ได้แยแสแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้ในขณะที่ห้องรกนะคะ เราถึงเห็นได้ว่าคนที่อัจฉริยะประเภทห้องรกช่วยเพิ่มความคิดสร้างสรรค์เนี่ย แต่มันก็เป็นข้อยกเว้นนะคะ ถ้ามองในเชิงจิตวิทยา เราจะทราบกันดีว่าห้องที่รกทำให้พ่ายแพ้ต่อสิ่งที่เย้ายวนได้ง่ายกว่าห้องที่จัดเป็นระเบียบอย่างดีค่ะ เพราะคนเราจะไม่ทำเรื่องที่ควรทำแล้วหันไปทำเรื่องที่ไร้สาระแทนค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คนที่อาศัยในห้องที่รกเนี่ยยังมีแนวโน้มเลือกกินแต่อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และยังตัดสินใจไม่เด็ดขาดอีกด้วย สรุปง่ายๆก็คือคนที่อยู่ในห้องรกควรคิดถึงเรื่องการลดจำนวนและทิ้งข้าวของก่อนค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประเภทของสิ่งของที่ต้องลดลงค่ะ ถ้าหากยังลังเลเพราะว่าข้าวของเพิ่มขึ้นจนขัดขวางการลงมือทำก็คงไม่ดีใช่ไหมคะ ดังนั้นเราลดประเภทสิ่งของที่สะสมได้ ความลังเลและต้นทุนการจัดการก็จะลดลงจนไม่เป็นปัญหาค่ะ สรุปก็คือเราเปลี่ยนสิ่งของที่ใช้เป็นประจำ ลดจำนวนข้าวของลง สองเรื่องนี้สำคัญและมีใจความอย่างเดียวกันนะคะ การลดจำนวนสิ่งของนอกจากจะช่วยให้ลดความสับสนของเรา และก็ทำให้เราลงมือทำง่ายขึ้นแล้วนะคะ ยังจะทำให้เรารู้สึกว่าของแบบไหนมีผลกระทบต่อเรายังไงนะคะ การลดข้าวของไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนสิ่งของเนี่ยจะทำให้เราสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ง่ายขึ้นนะคะ และเราก็จะมองออกว่าสิ่งไหนที่ส่งผลกระทบกับเราในทางบวกค่ะ รวมถึงสิ่งไหนที่ส่งผลในทางลบกับตัวเรานะคะ เมื่อมองเห็นผลลัพธ์กับสาเหตุก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วเท่านั้นค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการเก็บสิ่งของสำหรับคนที่ตัดใจทิ้งไม่ลงนั่นก็คือ ให้เราลองจินตนาการดูค่ะ ในอนาคตของตัวเองเลยว่า ถ้าเราตัดสินคุณค่าของสิ่งของว่าเป็นของที่เราอยากจะนำไปที่นั่นด้วยหรือเปล่า อาจจะทำให้เราตัดสินใจทิ้งหรือว่าลดลงง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เรายิ่งลดข้าวของลงเท่าไหร่ก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงตัวเองง่ายขึ้นเท่านั้นค่ะ อะไรที่ไม่สำคัญก็ทิ้งมันไป เก็บไว้แต่สิ่งที่สำคัญก็พอ